ถ้าการเมืองดี รัฐบาลดี การศึกษาก็ต้องดีไปด้วยค่ะ การศึกษาคือการพัฒนาคนที่ดีที่สุดค่ะ
แพร่
ลำพูนแพร่หน้ากับการบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่โอไม่โอ โอไม่โอ โอไม่โอ ไม่โอนะครับไม่มีใครโอไม่โอสักคนนะครับ ไม่โอนะฮะขอขอบคุณนะครับลอง ครับ
โอ้ย
ครับไม่มี ต้องมีความคิดสร้างสรรค์คิดเป็นแสดงออกเป็นแต่พอเด็กมาชุมนุมก็ไล่เด็กไปล้างจาน ประเทศนี้ให้พื้นที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและเยาวชนจริงๆหรือเปล่านะครับเราลองมาร่วมแสดงพลังกันนะครับท่านใดมาใหม่ๆมาใหม่ก็ขยับเข้ามาด้วยกันนะครับเสียงไมค์อาจจะดังมากขึ้นก็จะ
นั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแสดงในช่วงครึ่งหลังด้วยนะฮะ ครับผมขอบคุณมากครับ ฮะ